ถ้าวันนี้คุณมีผิวหน้าที่ดูโทรมดูแก่กว่าวัยทั้งๆที่คุณยังอายุน้อย วันนี้เรามาหาคำตอบกับการวิธีการแก้ปัญหากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Fiora Clinic ค่ะ เราไปหาคำตอบกับคุณหมอตาลกันเลยค่ะ แล้วปัญหาพวกนี้จะหมดไป ตามมา
อ่าสวัสดีค่ะคุณก้อยคะไม่ทราบว่าวันนี้อยากให้ฟิออร่าคลินิกดูแลในด้านใดคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอตาล วันนี้มีปัญหามากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ผิวหน้าตัวเองโทรมแล้วก็ดูไม่สดชื่นแล้วก็ดูแบบเพลียดูเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
อืม ก็
ก็
ก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอตาลว่าคุณหมอตาลมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณก้อยมาถูกที่แล้วค่ะวันนี้หมอก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ product ใหม่ของเราเป็น Sculptra ค่ะก็จะเป็น
อืม
First Biostimulator ในการกระตุ้นคอลลาเจน Type วันค่ะก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องความโทรมของใบหน้าของคุณก้อยยังตอบโจทย์มากเลยค่ะ
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ ก็ไม่เคยทำเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนี้เพิ่งเอาเข้าไทยมาแต่ว่ามีการใช้ที่ต่างประเทศมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปลอดภัยผลข้างเคียงน้อยมากเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยปัญหาผิวหน้าให้โทรมไปเรื่อยๆ เราก็จะดูแก่ลงไปเรื่อยๆ ค่ะ ก้อยก็เลยเลือก Fiora Clinic ให้ดูแลก้อยอย่างต่อเนื่องทำให้ก้อยได้ใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ แล้วก็ผิวหน้าเต่งตึงสวยใสแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากสวยแบบก้อยนะคะ แนะนำให้มาที่ Fiora Clinic เลยค่ะ วันนี้ก้อยต้องขอบคุณคุณหมอตาลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ